รู้นี่ มันลองมาลองมาคิดดูเกี่ยวกับเรื่องความรู้เนี่ยมันมี มันมีอยู่สามรู้นะอันนี้นึกเอาเองนะ คือรู้สึก รู้สึกนี่คือหัวใจรู้ แล้วก็ความคิดรู้ ก็คือตัวความรู้ที่ใช้สมองรู้ใช้ความคิดรู้อีกอันหนึ่งคือชีวิตรู้ ชีวิตรู้เนี่ยมัน มันอาจจะเป็นบวกกันระหว่างหัวสมองกับหัวใจก็ได้แต่ว่ามันก็คงไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราเคย ฟังประโยคคมๆแล้วเราแบบโอ้ใช่เลยเงี้ยแต่ชีวิตเราก็ยังเป็นอย่างนั้นไม่ได้อย่างเช่นคนเราเกิดมาก็ต้องตายอย่างเงี้ย หัวสมองมันรู้แล้วเราก็รู้สึกได้เวลา พ่อแม่เราตายคนที่เรารักตาย แต่ถ้าเรารู้แล้วเราทำไมต้องหลั่งน้ำตาทำไมต้องเสียใจก็เพราะว่าชีวิตมันยังไม่รู้ไง <laughs> นี่เรื่องต่างๆก็เหมือนกันความรู้สึกเนี่ยเรารู้ หัวสมองตรรกะในเชิงตรรกะในเชิงเหตุผลเนี่ยเรารู้ไตร่ตรองได้อะไรได้แต่ชีวิตมันยังไม่รู้ เราก็ต้องสุขทุกข์กับมันอยู่ต่อไปคือไม่ไม่หลุดออกไปจาก พันธนาการของมันนะ อันนี้เป็นความพยายามที่จะคิดนะ <laughs> ทีนี้เวลาเราดับความคิดได้หรือเรานั่ง ถ้าทาง ทางพวกที่เขาศึกษาจริงๆเขาอาจจะเรียกว่าภาวนาก็ได้ที่พอไปถึงจุดนั้นนะมันดับความคิดไปดับความรู้ไป แล้วที่เขาบอกว่ามันเบิกบานขึ้นมาทันทีอ่ะ มันเป็นความเบิกบานขึ้นมาทันทีมันก็อาจจะเป็นตัวนะเออชีวิตมันรู้แล้ว พอชีวิตรู้ก็เหมือนดอกไม้บานแล้วเราก็ยิ้มได้แล้วเราก็เบิกบานแล้วนี่คำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันก็คงจะตรงนั้นแหละตรงที่ว่าชีวิตมันรู้แล้วนะ เหมือนดอกไม้มันก็บานออกมาอย่างนั้นนะ ตัวตัวตัวสติหรือตัวรู้เนี่ยตัวรู้นี่สำหรับพี่เนี่ยคิดว่ามันเป็นตัวสตินะ รู้แต่ภาพนี้น่าจะสวย
ฟ้าบอกเธอกี่ครั้งกี่หนว่าใจคน ควรกว้างใหญ่ดังใจฟ้า ภูเขาบอกเธอกี่หนกี่ครั้งว่าใจคน ควรหนักแน่นดังภูผา แม่น้ำบอกเธอหรือเปล่า ว่าใจเราควรเยือกเย็น ตะวันบอกเธอหรือเปล่า ว่าใจเราควรซื่อตรง ผู้พ่ายแพ้บอกเธอกี่ครั้ง ผู้พลาดพลั้งบอกเรากี่หน คนหลงทางบอกว่าทางนั้นวกวน แต่เราบางคนไม่รับฟัง ก็หัวใจ เรา ยัง คงเต้นรำ